บทที่สามร้อยห้าสิบห้ามันดูแปลกๆ ดูเหมือนว่าเธอจะเดินอย่างเร่งรีบไปหน่อยผมสีดำสลวยถูกลมพัดปลิวว่อนเล็กน้อย ในขณะนี้เมื่อเธอมาถึงก็มีเส้นผมสองสามเส้นตกลงมาพาดผ่านตรงใบหน้าที่สวยงามของเธอทำให้ยิ่งมีเสน่ห์ขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาที่สดใสเหล่านั้น รวมถึงออร่าที่สดชื่นและเป็นธรรมชาติที่เล็ดลอดออกมาจากภายในสู่ภายนอก ทำให้กู่มู่ชิงดูเหมือนจะเดินออกมาจากภาพวาดที่สวยงามยังไงอย่างนั้น หลังจากเดินผ่านไปแล้วเธอก็เหลือบมองหญิงสาวที่อยู่ข้างๆแล้วโค้งคำนับอย่างอ่อนโยน ศิษย์พี่หลี่ หญิงสาวยิ้มและมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างมีความหมาย หลังจากพูดอย่างนั้นกู่มู่ชิงก็มองไปที่สวีชิงอีกครั้งด้วยดวงตาที่สวยงามของเธอ ศิษย์พี่สวี สวีชิงมองไปที่กู่มู่ชิง เมื่อเห็นว่าสวีชิงไม่ว่าอะไรกับการที่เรียกชื่อของเขาแบบนี้ เธอก็มีความสุขมากและพูดเบาๆ ศิษย์พี่สวีนี่คือใบหยกที่ควบคุมการปรุงยาเม็ดต้องห้ามที่นี่ คุณเป็นคนหนึ่งที่มีระดับการฝึกฝนสูงสุดที่นี่ นิกายต้องการให้เปิดการปรุงยาเม็ดต้องห้ามก่อนที่จะล่าถอย คุณเป็นผู้ตัดสินใจ กู่มู่ชิงกล่าวพร้อมยื่นหยกสลิปไปที่สวีชิง สวีชิงหยิบใบหยกและไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใบหยกจึงถูกสร้างขึ้นบนร่างกายของกู่มู่ชิงแทนที่จะเป็นผู้ฝึกฝนสร้างรากฐานของยอดเขาที่สองที่อยู่ข้างๆตัวเองเขารู้ว่าผู้อาวุโสในเจ็ดเนตรโลหิตไว้วางใจลูกศิษย์หลักมากที่สุด ดังนั้นการจัดแบบนี้จึงไม่น่าแปลกใจ สวีชิงถือแผ่นหยกไว้ในขณะนี้และในขณะนั้นก็มีเสียงหวีดหวิวดังมาจากนอกหุบเขา และจู่ๆกลุ่มผู้แข็งแกร่งปีศาจทะเลก็ปรากฏตัวขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะเห็นศพอยู่บนพื้นก็ตาม พวกเขายังคงพุ่งเข้ามาหา ท่ามกลางความตึงเครียดในหมู่ทุกคนในหุบเขา สวีชิงไม่ได้เงยหน้าขึ้นและตรวจดูแผ่นหยกต่อไป จากนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังมาจากนอกหุบเขา นักรบปีศาจทะเลทั้งหมดที่เข้ามาใกล้มีสัญญาณของการเน่าเปื่อยในทันทีบางคนถึงกับละลายเป็นสารเลือดสีน้ำเงินหลังจากเดินไปเพียงไม่กี่ก้าว เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้สาวกทุกคนในหุบเขาก็เปลี่ยนสีหน้าและหวาดกลัว อย่างไรก็ตามเหล่าสาวกจากยอดเขาที่สองเป็นคนแรกที่ฟื้นตัว พวกเขาทั้งหมดจ้องมองไปที่โลกภายนอก พวกเขารู้สึกประทับใจและมองไปที่สวีชิงพร้อมกันในเวลานี้พวกเขาตกใจในใจ พวกเขารู้ว่ามันเป็นพิษพิษที่ทำให้แม้แต่นักรบปีศาจทะเลยังทนไม่ได้ต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การผลิตยาพิษแบบพิเศษประเภทนี้ไม่เพียงต้องการความสำเร็จด้านการแพทย์ที่สูงมากเท่านั้น แต่ยังต้องมีความพยายามอีกนับไม่ถ้วนอีกด้วย ข้อแรกก็โอเคแต่ข้อหลังยากที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมมีคนเพียงไม่กี่คนที่กลั่นพิษในยอดเขาที่สอง เพราะบ่อยครั้งที่พวกเขาถูกยาพิษตายในระหว่างกระบวนการกลั่นพิษก่อนที่จะฆ่าใครก็ตาม การปรากฏตัวของพิษดังกล่าวทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจมากขึ้น ในเวลาเดียวกันด้านนอกของหุบเขาก็เงียบลงท้ายที่สุดภายใต้อิทธิพลของพิษมีแท่งเหล็กและเงาสีดำออกมาในเวลากลางคืน ดังนั้นมันจึงเงียบลงโดยธรรมชาติในไม่ช้า เช่นเดียวกันนั้นเวลาหนึ่งร้อยลมหายใจกำลังมาถึง และทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ยืนเข้าแถวและรอแท่นเคลื่อนย้ายมวลสารเป็นชุดเปิดออก อาเร teleport ที่นี่มีขนาดไม่ใหญ่มาก ตามจำนวนคนที่นี่จะต้อง teleport สามครั้ง สวีชิงก็ลุกขึ้นยืนและมาที่ลาน teleport เขากำลังจะพูดแต่สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปและเขาก็หันกลับไปมองนอกหุบเขา เกือบจะทันทีที่สวีชิงมองดูเงาไฟที่น่าตกใจก็ปรากฏขึ้นในคืนอันมืดมิดนอกหุบเขา มันเป็นร่างที่ปกคลุมไปด้วยชุดคลุมสีขาว พุ่งเข้ามาหาเขาจากระยะไกล พิษศพบนร่างกายของชายคนนี้เต็มไปด้วยไฟแห่งชีวิตในร่างกายของเขาและแรงผลักดันที่ปะทุขึ้นในสถานะซวนเหยานั้นยิ่งใหญ่กว่าลูกไฟแห่งชีวิตมาก ในขณะนี้ขณะที่เขาเข้าใกล้ฟ้าร้องก็ดังกึกก้องกัมปนาท ความเร็วนั้นอธิบายไม่ได้และเป็นไปไม่ได้ที่จะมองเห็นได้ชัดเจนด้วยสายตาที่พลังยุทธสร้างรากฐานธรรมดาธรรมดาแม้แต่หญิงสาวที่มีลูกไฟแห่งชีวิตก็ไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย มีเพียงความกดดันของจิตใจเท่านั้นที่เพิ่มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ในหัวใจของผู้ฝึกฝนเจ็ดเนตรโลหิตในขณะนี้ จากระยะไกลดูเหมือนว่าภูเขาไฟกำลังปะทุอยู่ในร่างกายของผู้มาเยือน และเมื่อรวมกับพิษจากศพของเขาเปลวไฟที่เล็ดลอดออกมากลายเป็นสีเขียว ลูกไฟแห่งชีวิตสองลูก ดวงตาของสวีชิงหรี่ลง คนที่มาคือผู้ฝึกฝนไฟแห่งชีวิตสองดวงคนแรกที่สวีชิงเคยเห็นในสนามรบ โมเมนตัมของมันช่างน่าประหลาดใจ และเมื่อมันเข้าใกล้ท้องฟ้าและโลกก็สะท้อนกลับกลายเป็นสีเขียว ราวกับว่าฝ่ามือสีเขียวกำลังตบมาทางหุบเขา จนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่เข้าใกล้ ร่างนั้นก็มองเห็นทุกสิ่งในหุบเขาได้ชัดเจน และดูเหมือนจะหยุดชั่วขณะหนึ่ง แต่ในไม่ช้าก็มีเสียงหัวเราะที่ไม่รู้จัก และความเร็วก็เร็วขึ้นอีก สวีชิงหรี่ตาลงและก้าวไปข้างหน้า ในขณะที่ก้าวของเขาล้มลงไฟแห่งชีวิตในร่างกายของเขาก็ปะทุขึ้นทันที เมื่อไฟแห่งชีวิตระเบิดเขาก็เข้าสู่สถานะซวนเหยาและการรับรู้ที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทุกสิ่งรอบตัวเขาช้ายกเว้นร่างที่เข้ามาใกล้ตรงหน้าเขา สวีชิงรีบวิ่งขึ้นไปในอากาศและวิ่งตรงไปหาบุคคลนั้นทันที ปังปังปัง บูม ในชั่วพริบตาทั้งสองก็สัมผัสกันกลางอากาศทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นเกินกว่าฟ้าร้องบนท้องฟ้าและระเบิดไปทุกทิศทาง ในเวลาเดียวกันสวีชิงก็กำมือขวาของเขาเป็นหมัดไฟแห่งชีวิตในร่างกายของเขาถูกเผาไหม้ และเขาก็ชกอย่างแรง ไฟแห่งชีวิตเดียวกันกำลังลุกไหม้อยู่ในร่างของเผ่าปีศาจทะเลชุดขาว ไฟชีวิตสองลูกสั่นสะเทือนทั้งปฐพี มันยังต่อยหมัดออกมาและเสียงก็ปะทุขึ้นในขณะนี้ ร่างกายของสวีชิงสั่นสะเทือนและอวัยวะภายในทั้งหมดในร่างกายของเขา รู้สึกว่ามันพันกันอีรุงตุงนาง สวีชิงสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของอีกฝ่าย ซึ่งอยู่นอกเหนือวิจารณญาณของเขาจริงๆ เขารู้ดีว่าด้วยภูมิหลังของการควบแน่นพลังชีพแบบสมบูรณ์และการมีอยู่ของตะเกียงชีวิต เขาย่อมได้เปรียบอย่างแน่นอนแม้ว่าจะเผชิญกับไฟชีวิตสองดวงก็ตาม แต่ตอนนี้นักรบปีศาจทะเลไฟที่สองนี้ดูแตกต่างออกไปเล็กน้อย ดังนั้นเมื่อเขาโบกมือเพนซิโอซอ ก็เปลี่ยนรูปและคำราม และในเวลาเดียวกันไฟสีดำชั่วร้ายในร่างกายของเขาก็ระเบิดออกมา ก่อให้เกิดกริดเพลิงและมุ่งหน้าตรงไปยังคู่ต่อสู้ ทันที ในเวลาเดียวกันสวีชิงยกมือซ้ายของเขาขึ้นและดาบสวรรค์ก็พลันปรากฏขึ้นเหนือเวหาในพริบตาเดียว ด้วยพรของสถานะส่วนเหยาของสวีชิงทำให้ดาบนี้มีพลังมากขึ้นและมีระยะที่กว้างกว่า มันเต็มไปด้วยไฟสีดำและฟาดฟันอย่างแรงที่เผ่าปีศาจทะเลชุดขาว บูม เสียงดังจนน่าตกใจ ร่างของเผ่าปีศาจทะเลชุดขาวถูกแรงระเบิดผลักกลับ ดูเหมือนอึดอัดและไฟชีวิตในร่างกายของเขาก็สั่นไหว เช่นกัน วินาทีต่อมาการแสดงออกของสวีชิงก็แสดงความดุร้ายและเขาก็รีบวิ่งเข้าไปอีกครั้ง แม้ว่าร่างกายทั้งหมดของปีศาจทะเลชุดขาวนี้จะถูกคลุมด้วยเสื้อคลุมของเขาและไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แต่พิษของศพนั้นหนักมากและยังมีร่องรอยของความบ้าคลั่งในดวงตาของเขาด้วย สวีชิงเห็นความบ้าคลั่งนี้และเขาก็ขมวดคิ้วทันทีแต่ในขณะนี้เขาไม่มีเวลาคิดมากเกินไปและยังคงรีบพุ่งออกไป และในพริบตาเดียวเขาก็ได้เผชิญหน้ากับนักรบชุดขาวปีศาจทะเล เสียงคำรามยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกเขาทั้งสองอยู่ในสถานะส่วนเหยาของตนกลางอากาศ ความเร็วในการโจมตีของพวกเขานั้นรวดเร็วมาก และพลังเวทของพวกเขาก็ยิ่งน่าตกใจมากขึ้น พวกเขาโจมตีทั้งผลัดกันรับผลัดกันรุก เพียงสิบลมหายใจพวกเขาได้ปลดปล่อยพลังต่อสู้ไปแล้วหลายร้อยครั้ง จากนั้นพวกเขาก็ระดมศาสตร์พลังยุทธใส่กันด้วยกำลังทั้งหมดอีกทีและทันใดนั้นต่างคนต่างถอยกลับ สวีชิงถมน้ำลายออกมาเป็นเลือด และปีศาจทะเลชุดขาวก็พ่นเลือดออกมาด้วย นอกจากความบ้าคลั่งแล้วยังมีความประหลาดใจอย่างมากที่บ่งบอกในสายตาของอีกฝ่ายที่มองมายังสวีชิง ในขณะที่สวีชิงจ้องมองเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่ายโดยไม่พูดอะไรสักคำ ภูเขาไฟทั้งหมดในร่างกายของเขาปะทุขึ้นอีกทีและร่างกายของเขาก็พุ่งออกมาราวกับใบมีดคมอีกครั้ง กริชในมือของเขาโบกสะบัดและดาบสวรรค์ก็พลันปรากฏขึ้นทันที ขณะเดียวกันทะเลวิญญาณในร่างกายก็แผ่ขยายออกไปเพื่อระงับลมปราณอีกฝ่ายและแท่งเหล็กสีดำที่ซึ่งบรรพบุรุษของสำนักวัชระอาศัยอยู่ก็มาพร้อมกับเสียงของระฆัง นอกจากนี้สวีชิงยังโจมตีด้วยพิษมากมายเมื่อเขาลงมือ หลังจากเข้าใกล้อย่างรวดเร็วเขาก็ฟันไปที่คอของคู่ต่อสู้ด้วยมีดสั้นในมือของเขา ปีศาจทะเลชุดขาวนี้มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน พิษศพที่อยู่รอบตัวเขาจะเย็นลงทันทีเมื่อเขาผนึกมือ และพุ่งตรงไปหาสวีชิงจากทุกทิศทุกทางราวกับจะแช่แข็งเขา ในเวลาเดียวกันก็มีน้ำแข็งขนาดใหญ่เช่นกัน ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาขวางสวีชิงเอาไว้และในเวลาเดียวกัน เขาก็ตบสวีชิงอย่างแรงเช่นกัน ในระหว่างเสียงคำรามสวีชิงต้องล่าถอยแต่ดวงตาของปีศาจทะเลชุดขาวก็กระพริบและร่างกายของเขาก็เคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีลับอะไรแต่เขาทะลุผ่านความว่างเปล่าและปรากฏตัวตรงหน้าสวีชิงและต้องการจับคอของเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้สวีชิงก็ประหลาดใจกับปีศาจทะเลที่สวมชุดขาว โดยไม่หลบเลี่ยงแต่สวีชิงกระแทกหัวของเขาไปที่ฝ่ามือของคู่ต่อสู้โดยตรง ตูม ครู่ต่อมาทั้งสองร่างสัมผัสกันหัวของสวีชิงแตกและมีเลือดออกและเสื้อคลุมสีขาวของปีศาจทะเลก็ส่งเสียงกรีดร้องและมือขวาของเขาก็ถูกฉีกออกจากกัน ขณะที่เขากำลังจะถอยกลับไปทว่าสวีชิงอยู่ใกล้เขาแล้วโดยมีกริชในมือเล็งไปที่ท้องของคู่ต่อสู้ด้วยการชกอย่างแรง ความเร็วนั้นเร็วมากจนดวงตาของนักรบปีศาจทะเลที่สวมเสื้อคลุมสีขาวหดตัวจิตใจของเขาสั่นอย่างรุนแรงและทันใดนั้นเขาก็ก้าวถอยหลัง เขาหลีกเลี่ยงมันได้อย่างหวุดหวิด แต่กริชของสวีชิงเฉือนถูกเสื้อคลุมของอีกฝ่ายโดยตรงและทำให้ของบางอย่างข้างในนั้นก็เทกระจาดลงมา ของพวกนี้มีหลายประเภทแต่ที่สะดุดตาที่สุดคือผลไม้บางชนิด ทั้งส้มลูกพีชลูกแพรแต่ทว่าส่วนใหญ่จะเป็นแอปเปิล บทที่ สามร้อยห้าสิบหก จะตอบโต้ ร่างของสวีชิงหยุดชั่วคราวและมองไปที่ผลไม้บนพื้น พลางพึมพำ ปีศาจทะเลเชี่ยอะไรกินคลีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากมองดูแอปเปิลและสังเกตเห็นว่ามีแอปเปิลลูกใหญ่หลายลูกอยู่ข้างใน สวีชิงก็อยากรู้ว่าอีกฝ่ายใส่ของต่างๆมากมายไว้ในเสื้อคลุมได้อย่างไร ร่างของปีศาจทะเลในชุดขาวกำลังล่าถอยอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้มันก็หยุดชั่วคราวหมวกคลุมศีรษะหลุดออกโดยไม่เผยให้เห็นใบหน้า แต่มีเส้นผมห้อยลงมาเล็กน้อย ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ผลไม้ที่อยู่บนพื้นด้วย จากนั้นทั้งสองก็เงยหน้าขึ้นมองพร้อมกันและสบตากันกลางอากาศ สวีชิงเงียบไป ปีศาจทะเลชุดขาวก็เงียบเช่นกัน ในขณะนี้แผ่นดินก็สั่นสะเทือนและน้ำทะเลที่อยู่นอกเกาะก็กลิ้งไป มีเสียงคำรามสั่นสะเทือนดังก้องไปทุกทิศทุกทางราวกับเสียงคำรามของเทพเจ้า ทำให้ทั้งโลกดูเหมือนจะสั่นสะเทือน นอกจากนี้ยังมีแสงสีม่วงที่กระจายออกไปทันทีจากระยะไกลราวกับทะเลแห่งแสง หากมองดีๆจะเห็นว่าสถานที่ที่แสงและเสียงคำรามนี้มาจากเกาะของชนเผ่าเงือก นี่คือ พลังคลื่นของการก่อตัวของค่ายกลเจ็ดเนตรโลหิตที่อธิบายไว้ในภารกิจของสวีชิง ภายใต้การปกคลุมของทะเลแห่งแสงนี้ ข้อจำกัดในการเคลื่อนย้ายมวลสารจากกลุ่ม ปีศาจทะเลในหมู่เกาะเพิร์ลถูกระงับทันที ทำให้อาเรการเคลื่อนย้ายมวลสารบนเกาะเปิดได้ในระดับหนึ่ง ช่วงเวลาต่อมาขณะที่ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีม่วง อาเรการเคลื่อนย้ายมวลสารที่ปรับแต่งโดยสาวกยอดเขาที่ห้าในหุบเขาด้านหลังสวีชิง ก็ส่องแสงสาวกกลุ่มแรกที่ยืนอยู่ข้างในหายตัวไปในทันทีและถูกเคลื่อนย้ายออกไป ในเวลาเดียวกันการเคลื่อนย้ายมวลสารที่คล้ายกันก็ปรากฏขึ้นบนเกาะหลายแห่งในกลุ่มเกาะเพิร์ล สวีชิงเห็นฉากนี้แต่ไม่ได้สนใจนอกจากนี้เขายังรู้สึกว่ากำลังเตรียมการเคลื่อนย้ายมวลสารชุดที่สองอยู่ในหุบเขาด้านหลังเขาและดูเหมือนว่าจะดำเนินการได้ในไม่ช้า แต่ในขณะนี้ในใจของสวีชิงเขาสนใจเผ่าปีศาจทะเลชุดขาวที่อยู่ตรงหน้าเขามากขึ้น ดังนั้นทันทีที่ดวงตาของเขาสัมผัสกับปีศาจทะเลในชุดขาว ร่างของสวีชิงก็รีบวิ่งออกไปความเร็วของเขาในสถานะซวนเหยานั้นน่าทึ่งมากโดยเฉพาะพลังที่ปล่อยออกมาจากตะเกียงชีวิตซึ่งทำให้เขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในชั่วพริบตาเขาก็เข้าใกล้อีกฝ่ายคราวนี้ไม่ใช่คอแต่เป็นผมของคู่ต่อสู้และมันถูกดึงออกไป ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจเส้นผมของนักรบปีศาจทะเลชุดขาวตรงหน้านี้มากขึ้นในตอนนี้ นักรบปีศาจทะเลในชุดขาวหายใจเข้า และไฟชีวิตในร่างกายของเขาก็ปะทุขึ้นอีกครั้งทันที ก่อให้เกิดคลื่นอากาศที่น่าสะพรึงกลัว เขาหลีกเลี่ยงการจับจ้องของสวีชิงบิดร่างกายของเขาและต่อสู้กับสวีชิงอีกครั้ง เสียงคำรามดังก้องและร่างของสวีชิง นั้นเร็วมากจนผู้แข็งแกร่งในหุบเขาไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลย แม้แต่หญิงสาวจากยอดเขาที่สองที่ยังไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายออกไปขนาดเธอที่มีสถานะซวนเหยา ก็ไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ พื้นดินสั่นสะเทือนและเสียงกระแทกที่น่าสะพรึงกลัวเป็นครั้งคราวทั่วบริเวณก็เพียงพอแล้วที่จะเผยให้เห็นถึงอันตรายของการต่อสู้ครั้งนี้ นักรบปีศาจทะเลในชุดขาวก็เฉียบคมในการโจมตี เขาต่อสู้กับสวีชิงไปจนถึงสุดขั้วนอกหุบเขาและยังปกป้องผมของตัวเองไปด้วย ทั้งคู่ต่อสู้แบบหลุดโลกจริงๆในการโจมตีบรรพบุรุษของสำนักวัชระไม่สามารถเคลื่อนไหวตามเขาทันได้เลย และมองเห็นไม่ชัดเจน แม้แต่เงาก็ยังเป็นแบบนี้เมื่อเทียบกับนักรบปีศาจทะเลชุดขาวแล้วความเร็วของมันก็ช้าเกินไป มีเพียงสวีชิงเท่านั้นที่โหดร้าย พยายามยุ่งกับผมของคู่ต่อสู้หลายครั้ง ในขณะนี้เมื่อเขายกมือขวาขึ้นพลังเวทของเขาก็ขยายออกร่างของเขาก็หลบไปด้านข้างโดยหลีกเลี่ยงข้อศอกจากอีกฝ่ายและเขาก็ต่อยหมัดนี้โดยตรง ตูม สวีชิงเงยหน้าขึ้นตามมาด้วยจังหวะแทงเข่า โจมตีอย่างแรงโดยเล็งไปที่ร่างกายส่วนล่างของคู่ต่อสู้ ใบหน้าของปีศาจทะเลชุดขาวเปลี่ยนไปทันใด แต่เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนโหดเหี้ยม เขาใช้มือข้างหนึ่งกดแรงๆและตบเข่าของสวีชิงในเวลาเดียวกันเขาก็เปิดปากและพ่นพิษศพหนาๆออกมาใส่สวีชิงทันที ทันทีที่พิษออกมาดูเหมือนว่าร่างกายของสวีชิงจะสึกกร่อนไปทั้งตัวแต่สีหน้าของเขายังคงปกติหลังจากเข่าของเขาถูกปิดกั้นเขาก็บิดตัวและกวาดขาซ้ายของเขาราวกับแส้ไปทางปีศาจทะเลชุดขาว เล็งไปที่ศีรษะที่มองเห็นเส้นผม ทั้งสองคนเซและหลีกเลี่ยงกันชั่วครู่หนึ่ง สวีชิงทำท่าทางโบกมือและไฟสีดำก็แพร่กระจายออกจากร่างกายของเขา ฝ่ามือเพลิงก่อตัวขึ้นทีละครั้ง มุ่งหน้าตรงไปยังอีกฝ่ายอีกที ปีศาจทะเลชุดขาวหายใจถี่ๆเห็นได้ชัดว่าการต่อสู้ที่ดุเดือดในขณะนั้นทำให้เขาเหนื่อยมาก จากนั้นเขาก็คำรามต่ำและยกมือข้างหนึ่งขึ้นข้างหน้าเขาเพื่อทำท่าทางมือผนึกกำลัง จากนั้นกดไปทางสวีชิงในทันที ด้วยการกดนี้ความว่างเปล่าตรงหน้าเขาก็พังทลายลงและแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปยังสวีชิง การแสดงออกของสวีชิงเปลี่ยนไปและเขาก็หลบทันที แต่ทันทีที่เขาหลีกเลี่ยงมันผู้สร้างรากฐานชุดคลุมสีขาวก็เร่งตัวขึ้นและปรากฏตัวตรงหน้าเขาและกระแทกอย่างแรง เลือดไหลออกมาจากมุมปากของสวีชิง และหลังจากที่ร่างกายของเขาถอยกลับไปหนึ่งร้อยฟุต เขาก็เร่งความเร็วและเข้ามาหาอีกครั้ง ดาบสิบเล่มจากท้องฟ้าปรากฏขึ้นโดยตรง และพวกมันทั้งหมดก็ล้มลงและฟาดฟันออกไปอย่างดุเดือด ดวงตาของปีศาจทะเลชุดขาวหดตัวลงและไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ ในระหว่างเสียงคำรามร่างของเขาก็ถูกดาบฟันโดนเกราะกระเด็นไปหลายร้อยฟุต ขณะพ่นเลือดเต็มคำเขาก็รีบวิ่งออกมาอีกครั้ง สวีชิงทำสิ่งเดียวกันในขณะที่ร่างทั้งสองกำลังจะแตะกันกลางอากาศ สวีชิงก็งอเข่าและกระแทกอย่างแรงไปที่ร่างกายส่วนล่างของอีกฝ่ายอีกครั้ง ดูเหมือนว่าในความเข้าใจของเขาร่างกายส่วนล่างของคู่ต่อสู้คือจุดอ่อนของเขาแล้วล่ะ ศาสตร์ปีศาจทะเลชุดขาวสาปแช่งแต่เสียงของเขาจมอยู่ในเสียงคำราม ดวงตาของเขามีความบ้าคลั่งคราวนี้เขาไม่ได้พยายามที่จะหยุดแต่เขาเพียงแทงเขาสวนและปะทะอย่างดุเดือดกลางอากาศ ในเวลาเดียวกันในที่สุดมือของสวีชิงก็คว้าผมของอีกฝ่ายได้และกระชากดึงมันออกอย่างแรงทันที อาร์เชี่ย จากนั้นเสียงครวญครางอู้อี้และเสียงกรีดร้องก็ดังมาจากพวกเขาทั้งสอง สวีชิงคร่ำครวญและปีศาจทะเลชุดขาวก็กรีดร้องอย่างน่าสมเพช แม้ว่าเสียงของพวกเขาจะแตกต่างกัน แต่การถอยกลับของพวกเขาก็เหมือนกัน โดยเข่าของพวกเขางออย่างผิดปกติ